พระโปริทะเป็นผู้ทรงคุณความรู้มาก ฟังธรรมมามาก แล้วก็จดจำหลักธรรมต่างๆได้มาก สามารถพูดข้อความเกี่ยวกับหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสอนได้ละเอียดละออ แต่ว่าพระรูปนี้ก็ไม่เคยลงมือปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเลยแม้แต่น้อย ด้วยในตอนแรกท่านคิดว่าไม่จำเป็น แล้วก็เมื่อท่านบวชมานานแล้วก็เคยชินกับการที่ภิกษุอื่นๆเรียกท่านว่าอาจารย์ ท่านจึงพอใจอยู่กับการรู้เพียงข้อความแต่ไม่ลงมือปฏิบัติ พระพุทธเจ้าทรงทราบอุปนิสัยของพระรูปนี้ จึงดำริวิธีที่จะช่วยเหลือให้พระรูปนี้ได้เข้าถึงความจริง ดังนั้นเมื่อพระพุทธเจ้าพบพระโพธิละคราใดก็จะตรัสเรียกพระรูปนี้ว่าท่านใบลานเปล่า ครั้นพระพุทธเจ้าตรัสเรียกเช่นนี้อยู่เนืองๆเนี่ยพระรูปนี้ก็เริ่มจะได้คิดว่าพระบรมศาสดาตรัสเรียกเราเช่นนี้น่าจะเป็นเพราะเรายังไม่ได้ฌาน ยังไม่บรรลุมรรคผล ยังไม่มีคุณวิเศษเป็นแน่แท้ จึงเกิดความสังเวชในตนเองแล้วก็คิดที่จะลงมือปฏิบัติสติปัฏฐาน ซึ่งพระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นทางสายเอก แต่โดยที่ท่านเนี่ยก็รู้แต่เพียงข้อความแล้วก็ไม่เคยลงมือปฏิบัติจริงมาก่อนจึงไม่แน่ใจว่าจะต้องทำยังไง ท่านก็เลยได้ไปเรียนถามพระเถระหลายรูปถึงวิธีการปฏิบัติสติปัฏฐานว่าควรจะเริ่มต้นยังไง โดยกล่าวว่าท่านผู้เจริญขอท่านโปรดเป็นที่พึ่งและชี้แนะแก่กระผมด้วยเถิด พระเถระเหล่านั้นก็ล้วนเป็นพระอรหันต์และทราบพระประสงค์ของพระพุทธเจ้าที่จะขจัดมานะของพระรูปนี้ ก็เลยตอบไปว่าท่านอาจารย์ท่านเป็นพหูสูตเป็นพระธรรมกถึก เป็นผู้รู้ธรรมกว้างขวาง กระผมได้รู้ได้ความรู้ต่างๆก็โดยอาศัยท่านอาจารย์ แล้วกระผมจะมีปัญญามาชี้แนะท่านอาจารย์ได้อย่างไร ท่านอาจารย์อย่าทำเช่นนี้เลย อ่ะ พระท่านก็ต้องไปเรียนถามภิกษุอื่น ภิกษุเหล่านั้นก็ไม่แน่ใจว่าท่านเนี่ย ซึ่งเป็นผู้ทรงคุณความรู้เนี่ยจะมาลองภูมิหรือเปล่า ก็เลยไม่สามารถจะตอบพระท่านไปได้ ก็หรือตอบเนี่ยก็ตอบเป็นเหมือนพระเถระรูปอื่นๆนะ จนพระโพธิละนี่ก็ต้องไปเรียนถามจนหมดคนที่จะถามแล้ว ก็เหลือแค่เพียงสามเณรน้อยรูปหนึ่งซึ่งเป็น ซึ่ง ซึ่งพระโพธิละเคยเห็นว่าเจริญกรรมฐานอยู่เสมอ แล้วก็นึกว่าก็คงเป็นหนทางสุดท้ายแล้วล่ะ ก็เลยเข้าไปขอคำชี้แนะจากสามเณรน้อยรูปนี้ ซึ่งสามเณรน้อยรูปนี้ก็บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว แม้ว่าจะยังเป็นเด็กอยู่ ก็ทราบพระประสงค์ของพระพุทธเจ้าเช่นกัน จึงเรียนตอบพระโพธิละด้วยถ้อยคำอย่างเดียวกันกับพระรูปอื่นๆแหละ แต่ก็กล่าวเพิ่มเติมว่าอย่างไรก็ดีกับผมเคยฝึกกรรมฐานขั้นพื้นฐานมาบ้าง ซึ่ง พระเถระผู้เป็นครูของกระผมเนี่ยได้เคย ให้กับผมฝึกปฏิบัติกายและจิตด้วยวิธีการต่างๆที่จำเป็นมาก่อน หากท่านอาจารย์ไม่รังเกียจที่จะฝึกปฏิบัติตามวิธีการเหล่านี้กระผมก็ยินดีจะบอก พระโพธิละก็ยินดีทำตามคำแนะนำของเณรน้อย พอเณรน้อยทดสอบจนเห็นว่าพระโพธิละเนี่ยได้คลายความถือตัวลงไปมากแล้ว ก็เลยพาพระโพธิละเนี่ยไปดูที่บริเวณจอมปลวก และพูดว่าท่านอาจารย์ ในจอมปลวกเนี้ยมีช่องอยู่หกช่อง ตะกรวดเข้าไปภายในจอมปลวก โดยอาศัยช่องใดช่องหนึ่ง ถ้าหากมีใครประสงค์จะจับมันก็จะต้องอุดช่องห้าช่อง ให้เหลือไว้แค่เพียงช่องเดียว จึงจะจับตะกรวดนั้นได้ง่าย เพราะว่าเหลือทางเข้าออกแค่เพียงทางเดียว อุปมาเหมือนคนเรา เมื่อปิดทวารทั้งห้าคือตา หู จมูก ลิ้น และกาย คงเหลือไว้เพียงคอยดูจิต แต่ทวารเดียว เมื่อเพียรระวังดูจิตอยู่เนืองๆ ก็จะ เกิดสติที่มีกำลังรู้ทันกิเลส และสามารถขจัดกิเลสนั้นได้